มรพสก้าวสู่มหาวิทยาลัยนวัตกรรมสีเขียว รักน้ำ รักป่า รักต้นไม้ จับมือภาครัฐ สร้างพื้นที่สีเขียวร่วมกันในพื้นที่มหาวิทยาลัย ภาพความร่วมมือร่วมใจที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ร่วมมือกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขาพิษณุโลก เดินหน้าสร้างสรรค์พื้นที่สีเขียว สอดคล้องรับกับมติครม.ที่กำหนดให้วันวิสาขบูชาของทุกปี เป็นวันต้นไม้แห่งชาติครับ ซึ่งกรมป่าไม้ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมใจกันปลูกต้นไม้อย่างต่อเนื่อง สร้างกิจกรรมการมีส่วนร่วมการเป็นเจ้าของร่วมกัน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความรัก ความห่วงแหนทรัพยากรป่าไม้ อันเป็นทรัพยากรที่หล่อเลี้ยงชีวิตทุกสรรพสิ่ง เรียกได้ว่าเพื่อให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของต้นไม้ และมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว อันจะนำไปสู่การช่วยลดภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ ในส่วนของพิธีเปิดกิจกรรมนี้ โดยรับเกียรติจากนายพยนต์ อัศวพิชยนต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้มาเยือนในฐานะผู้อนุเคราะห์พื้นที่ในการจัดกิจกรรม ณ บริเวณด้านหลังอาคารทีปวิทย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่จำนวน ห้า ไร่ ที่ได้รับการลงปลูกพันไม้มากกว่า หนึ่งพัน ต้นไม่ว่าจะเป็นรวงผึ้ง สัก พยุง ชิงชัน ยางนา อินทนิน มะค่าโมง มะฮอกกานี มะขามป้อม และกันเก่าครับ ในอนาคตต้นไม้เหล่านี้จะเจริญงอกงามผลิดอกออกผล เมื่อทุกคนกลับมามองภาพแห่งความร่วมมือร่วมใจในครั้งนี้ เราจะเห็นความภาคภูมิใจที่ได้สร้างพื้นที่สีเขียวในมหาวิทยาลัยของเรา เป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำที่ดีในวันต้นไม้ประจำปีของชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า